ไปเล่นไปเล่น <coughs> มันภารกิจเดิม
มันมีเอ่ออะไรนะมีมีมีอยู่อย่างหนึ่งที่จีนกำลังกำลังลุกตลาดไทยอยู่แล้วก็แรงด้วยคือรถยนต์
เอ็ม จี ไงรถ เอ็ม จี
ๆเอ็ม
อ่า
อืม
เอ็ม เอ็ม จี มันแน่นอนอยู่แล้วแต่มันมีอีกอันหนึ่งคือคืออ่ายี่ยี่ห้อ Great Wall มันจะเป็นยี่ห้อใหม่เดี๋ยวใช่
Great Wall
Great Wall กำแพงเมืองจีนนี่แหละมามันจะมารุกตลาดกระบะในไทยแล้วก็คือคือเชฟโรเลตอ่ะมันเพิ่งออกไปใช่ไหมแล้วจีนก็เลยซื้อโรงงานมาต่อเลย
อ๋อ ก็เลยเหมือนแบบต่อยอดว่างั้น
อ่าแล้วบริษัทขายที่บ้านมันอ่ะชื่อ Great Wall กระบะคันใหญ่บิ๊กเบิ้ม
อ๋อเป็นมันถ้าอย่างนั้นเขาเรียกว่า truck แล้วแหละ
แต่ว่ามันเป็นกระบะขนาดกลางอยู่นะ
อืม
มันมันยังมันยังไม่ใช่กระบะแบบ full size อเมริกา
เออแต่ถ้ากระบะที่พี่แบบว่าอยากให้มีนะอะไรเอ่ย
โอ้ยหลังแตกนี่
อืมอันเนี้ยเหรอสั่งมาใหม่แล้วเหรอซื้อมาใหม่อ๋อแม่สั่งมาอันนี้คือแม่ซื้อใหม่อ๋อ
นี่คือ แต่กระแสจีนภาพลักษณ์จีนมันก็ยังไม่ค่อยดีอะพี่ M เอ็ม จีมันก็มีปัญหา
เครื่องสำอางเขา
M
ไม่ใช
M
่อยากได้น้ำหอมนุ่นไปซื้อไอ้ตลาดนัดขวดยี่สิบบาทใช้
เอ็ม จี รถพังโคตรบ่อยอะน้ำได้เดินมั่งเติมเติมน้ำมันที่แบบน้ำน้ำมันที่ไม่ใช่น้ำมันน้ำมันแบบดีๆหน่อยก็รถก็พัง
ไม่รู้เหมือนกันบ้านพี่ใช้ เอ็ม จี อยู่
ลงทุนอะไรบ้างเหอะทุกวันเท่าเนี่ย
บ้านพี่อะ
จริงดิพี่
จริง พี่ชายพี่ซื้อ เอ็ม จี ซื้อ เอ็ม จี มา ไม่ได้ล้อเล่นนะอันนี้
งอ แต่ว่า M คือมันดีตรงที่ M เอ็ม จี อะมันสวย
ออปชั่นมันเยอะพี่ชายพี่
เออมันต้องทำ option เยอะเพราะไม่งั้นไม่ไม่งั้นสู้สู้คนอื่นไม่ได้
คือตอนเนี้ยมันกระแสเอ็มจี มีหลายหลายมันมันไปไปหลายทางตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้กระแสแบบ เอ็ม จี ก็นี่นะ แบบ แบบมันมีมันมีกระแสที่แบบว่า เอ่อ คนที่แบบว่า แอนตี้รถแบรนด์ เอ็ม จี แล้วก็มีคนอวย
ใช่เยอะมากอะ
เอ็ม จี อ่ะ เออ
เยอะอืม เอ็มเอแบบ เอ็ม จี รถอ้วกคือรถอังกฤษนะ เลยอย่ามาทำพูด ว่าอ้วเป็นรถจริงนะ
ส่วนใหญ่มันมันไม่ได้แบบอย่างนั้นไง มันมันจะอวยแบบว่า ไออย่าง เอ็ม จี แซด เอส ใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ บอกเอ้ยนี่กูดูสิ เนี่ยรถราคาถูกมากเลยสวยด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพวก
อ๋อไออย่างไออย่างเงี้ยมันอวยธรรมดาไม่ได้มีอะไร อวยแบบรถรถ เอ็ม จี ดีที่สุดในสามโลกอะไรเงี้ย
แอนตี้ว่า แหม เออ
ทำนี่ อันนี้เคาะลงมาอีกนิดนึง แล้วก็อันนี้ดันขึ้นไปให้มันอยู่กึ่งกลาง ตรงนี้ แล้วตรงนี้ตีตีเส้นขอบคู่ลงมา
ตอนตอนเนนกลันไม่ใช่เหรอนาลายอ่ะ
ของเขาหัวเสือ
คือจะทำอะไรเนี่ย
จะไปติดเนี่ย กล่องเทปนี่ เนี่ยตีเส้นนี่ตีคู่ มันมันมีในไฟล์มันมีอยู่แล้วเนี่ยเข้าคู่มา
ถ้าเป็นหาอะไรวะเนี่ย
ตีอันนี้ขึ้นไปข้างบน ถ้าตัวหนังสือน่ะ ถ้าเกิดมันไม่ล้นขอบก็ทำให้มันหนาขึ้นก็ได้
ทำไมคือคือจะต้องคือต้องการยังไง
ขอบเนี่ยนะ ขอบเนี่ยเป็นมันมีเส้นคู่ใช่ไหมสามเส้นหรือสองเส้นก็ได้เพิ่มลงมาเนี่ยเป็นขอบนี่นะ และอันเนี้ยดูแม่เขาเนี่ย นี่ก็ไม่เคาะ นะ แดดเนี่ยต้องเคาะไปอีกอันมันก็จะมั่น เขาก็ไม่เคาะ นอไม่ต้องเอาก็ได้ ตัดออกไปนะนานาฬิกาน่ะ ตัดออกไปเนี่ยนี่ก็เคาะเนี่ย และและตรงเนี้ย ต่ำลงมาแค่เคาะเดียว แต่ตรงนี้ดันขึ้นไป เนี่ย ให้มันมาอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเอาตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย มันจะได้เท่ากันระหว่างห้องไฟอ่ะ แล้วเกิดตัวหนังสือมันมันมันหนามันได้อีกนี่ตัวเท่าไหร่ตัวร้อยมั้งเป็นร้อยยี่สิบก็คงจะพอ
ไว้พรุ่งนี้
เออเซ็งว่ะทำไมซอมบี้ขับรถไม่ได้วะ
ก็มาอธิบายใหม่
โรยเกลือโรยเกลือกลายเป็นผี เกลือไปกินซะนะ
เออไอเกมผีนั่นน่ะ
ไอ้ที่มันหนีผีเงียบๆอะไอ้ตัวที่ไม่มีไม่มีเสียงอะนะ
ไอเกมผี อะไรนะมันชื่อเกมอะไรนะลืมละ
เกม เกมผีอะไรวะ
ไอที่มันคล้ายๆแบบเหมือนช่องแบบคนอวดผีอ่ะ
ฮะ คนอ่าช่องส่องผีอะเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มัน
พูดถึงเกม
เคยดูเลย
ฮะ อ้าว
ขาดการติดต่อครับ
เหมือนจะพูดอะไรต่อก็แต่ก็
พอดีพี่เข้าคอดิตี้มัน
อ๋อแล้วมันไอ้นั่นเนาะอืม
คือมัน มันมันเหมือนเป็นรายการที่แบบว่าอย่างอย่างในประเทศไทยเอ้าเป็นที่อะไรเนี่ย New Update อะไร Launcher อะไรเนี่ย คือคือยังไงอ่ะ เข้ามาหลายรอบแล้วนะเฮ้ย
อ๋อ
เอาเกลือไปกินอีกรอบนึงนะ
มันขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมก็อะไรนะก็ก็กดคำว่า no อ่ะ
เกลือต่อไป
มันมันให้มันให้พี่ออกออกอย่างเดียวเลยอ่ะ
<laughs>
เหี้ยเข้า พอกูจะเล่นมึงก็ไม่ให้กูเล่นชิบหาย
เอาใจยากเหลือเกิน
เออ
จีนห้ามแคนาดารับม็อบฮ่องกงที่ลี้ภัย
นั่นแหละ นั่นแหละ
ลั่น ลั่นชาวฮ่องกงคนนี้เป็นอาชญากรรุนแรงโอ้
บอกแล้วมันกะกะฆ่ากันให้หมดเลย
นี่จะล้างโคตรเลยเหรอ
เขา เรียกว่า
ประมาณนั้น
เขาเรียกว่ากำจัดฝ่ายตรงข้าม
กำจัดจุดอ่อน
โรยเกลือไปรอบที่สาม เอาแรลลี่เฉย ใครมันปล่อยให้ฐานอยู่นี่เนี่ยโอ้
โอ้โหนารายโค
อุ้ยแฮร์รี่กลับ วะตายอีกแล้วดู เอาวอร์มเกอร์ยังกลายเป็นเกลือผีอยู่เลยเนี่ย โคตรน่าสงสารเลย
จีนมันแตะอะไรไม่ได้เลยเหรอวะพอพอมีคนหนึ่งพอคุณคนหนึ่งพูดพูดถึงสงครามเกาหลีนี่จีนจีนออกมา
อ่อนไหวง่าย
ออกมาเถียงอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้อ่านเนื้อข่าว
พวกนี้อ่อนไหวง่ายอะตายพวกนี้อย่าไปทำเป็นเล่นไป ถึงบอกไงเวลาพี่บุญเคยไปคุยกับลูกค้าเคยชวนคุยบอกว่ารู้จักเหตุการณ์เทียนเหมือนไหมหรือแบบแบบว่าแบบว่าวิจารณ์รัฐบาลจีนอะไรเงี้ยเขาจะไม่พูดเลยนะเขาจะเงียบอย่างเดียว
โด
กลัวแบบถ้าพูดไปเดี๋ยวมันหลุดออกไปแล้วเดี๋ยวไป ไปอยู่ไปโผล่อะไรรัฐบาลจีนเดี๋ยวโดนจับไง
อ๋อลุงหมีภูลุงหมีภูอะนะ
ใช่มันเป็นมานานแล้วไหนตั้งแต่สมัยเทียนเหมือนแล้วตั้งแต่ตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนแล้ว
หอมจริงๆมันคืออะไร เปา ปลาเข้ม
เอาโอเค
เออมันเป็นมันเป็นซีรีส์จีนหรือเปล่าวะ
ซีรีส์จีนนั้นน่ะ
ไอพ่อครัว
หนัง หนังหนังมันมันเหมือนทำอาหารนะแต่จริงๆไม่ใช่นะหนังการเมืองล้วนๆหนังเรื่องเนี้ย
ผมก็ว่าอยู่มันไม่ใช่อาหารแบบ แท้ๆมันเหมือนเป็นประวัติของไอ ไอเด็กคน
อืม
แม่ผมติด
ไอเชฟไอเชฟ
แม่ผมติดไปอยู่แป๊บหนึ่ง <laughs> มันสนุกไง
เอา <laughs> ให้คลิปตีตายโอ้ยอนาถเกินทีมของข้า ชนะไปเถอะ นะ ยอมรับชัยชนะซะเถอะ <laughs> วันฮาโลวีนมันปราบผี
อืมมันปลาผี
โคตรสงสารฝั่งตรงข้ามเลยฆ่าไม่ได้เลยตายอย่างเดียวโดนตียับเลย
อัปเดตที่อะไรอีกวะ
โหฆ่าไปเจ็ดฝั่งตรงข้ามตายสิบเอ็ด คิวไม่ได้แต่สักตัวเลยมีดีแค่ตัวเดียวที่หนึ่ง
อ๋อมันอัปเดตเออกูรอก็ได้ไอ้เหี้ย